สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ เอฟ ซี ของสลาเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องสาวลาวเฮาพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องชาวต่างประเทศเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องล่าอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้น้องล่าก็กำลังเดินทางเนาะกำลังเดินทางสีเมื่อบ้านพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ เมืองปากซองไงทุกคนเอ้ยเบิ่งบรรยากาศทางหลังเนาะโอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่แบบแถวภูแถวผาอย่างประมาณนี้แหละ เพราะว่าทางบ้านของน้องล่ากะสิเป็น อ่าเส้นทางแบบมีภูมีผาจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะโอ้ยคือว่าแหละพี่น้อง อ่าแถวเมืองปากซองนี่ค่อนข้างจะหนาวเนาะบางทีกะที่เจอกับฝนตกบ่จักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้ อ่าแถวปากซองเนี่ยจะมีทางฝนตกและกะเย็นหลายนะพี่น้องอากาศตอนนี้กะเริ่มหนาวเริ่มเย็นเลยพี่น้องเอ้ยขี่รถมาแต่ปากเซพุ่นแหละพี่น้องกำลังเดินทางฮอดที่ปากซองนะยังบ่ทันฮอดไสค่ะพี่น้อง <laughs> กำลังฮอดฮอดครึ่งทางเนาะว่าสิเมื่อบ้านเด้อตอนนี้สิพาทุกคน อ่าเมื่อจากปากเซกลับไปอัตตปือนะทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนชมบรรยากาศแถวเมืองปากซองกันเลยเนาะและก็สิพาทุกคนชมบรรยากาศจนฮอดบ้านของน้องล่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางคือเก่าพี่น้องอ่าเบื้องหลังนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามสดๆเลยพี่น้องอากาศกะสีหนาวเด้อเดี๋ยวน้องล่าสิพาทุกคนเดินทางกันเลยเนาะไปกันเลย <laughs> เดินทางกันเลยพี่น้องตอนนี้เนาะกำลังสิ เดินทางมุ่งหน้าไปที่แขวงอัตตปือเด้อตอนนี้เนาะเราก็อยู่แถวปากซองอย่างประมาณนี้แหละ โอ้โหอากาศเนาะ ค่อนข้างจะหนาวหลายเด้อหนาวเย็นเด้อแถวปากซองนี่เนาะ คันแถวปากเซเฮาอากาศโคตรร้อนเลย จะหนาวแถวปากซองกับอ่า แถวเซกองเท่านั้นแหละแถวอัตตปือก็ค่อนข้างจะหลายคือเก่าเนาะ ก็ต้องเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แถวปากซองเขาเจ้าจะปลูกกาแฟเด้อ ค่อนข้างจะปลูกกาแฟหลายที่สุดเนาะอ่า สำหรับแถวแถวนี้ค่อนข้างจะบ่ค่อยได้ปลูกอ่ามันปานใดดอกพี่น้องส่วนหลายจะปลูกแต่กาแฟแล้วก็ผัก ผักกะหล่ำปอกะหล่ำปีนะอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่า แถวท่าแตงก็จะปลูกมันเนาะ ท่าแตงกับอ่าเซกองอัตตปือมันหล เดินทางกันต่อเลยพี่น้องเลย นี่นะคือไม้แปกเด้อทุกคนไม้แปก ไม้แปกก็เพราะว่าเราจะเอาไม้แปกตัวนี้ไปดังไฟก็ได้นะทุกคน <laughs> นี่แหละที่เขาเอิ้นว่าไม้แพกทุกคน ทางเมื่อบ้านก็น้องลากะสีประมาณนี้แหละทุกคนเอ๋ยมีแต่ภูแต่ผาเนาะเส้นทางก็สิแบบเออบ้านน้องลาก นี่เนาะ สิประมาณนี้แหละเพราะว่าบ้านน้องลากเขตของว่า นั่นเองเนาะ อ๋อนั่นนี่ก็คือโรงแรมเนาะ โรงแรมเมืองปากซองเด้อโรงแรมปากซองแดนงามนะจ๊ะทุกคนโอ้โหสวยงามมากเลย เส้นทางก็สิประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าบ้านน้องหลาก็สิเป็นแบบแถวบ้านนอกแหละ เดินทางกันต่อเด้ออากาศก็โคตรหนาว โอเคทุกคนตอนนี้น้องหลากะเดินทางมาฮอดที่ อ่า ฟาร์มรีสอร์ทน้องเป็ดอันนี้นี่แหละเนาะคือว่าฟาร์มรีสอร์ทน้องเป็ดอันยังประมาณนี้แหละแค่นี้เนาะทุกคนเบื้องหลังก็สิเป็นฟาร์มด้วยจ้ะ แต่ว่าวันนี้น้องหลาสิบ่พาทุกคนเข้าไปในเด้อสิพาทุกคน อ่ามาจิ้มน้ำจิ้มไว้ก่อนนะสั้น <laughs> ถ้าใครอยากให้น้องหลาเข้าไปชมข้างในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อเดี๋ยวน้องหลาอ่าสิพาเข้าไปในอ่าตอนกลับมานะพี่น้องตอนนี้น้องหลาก็สิเดินทางไปที่อัตตปือเด้อตอนนี้ก็เลยแวะมารับชมแถวภายนอกเนาะโอ้โหสวยงามมากทุกคนภายในแห่งสีงามทุกคนตอนนี้เราก็มาถ่ายกันอยู่นอกก่อนเนาะทุกคนสิบ่เข้าไปข้างในเนาะอ่าถ้า เอฟ ซี คนใดอยากให้น้องหลาพาเข้าไปเบิ่งข้างในกะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อเดี๋ยวค่ะมาน้องหลาสิพาทุกคนไปรับชมข้างในเนาะตอนนี้เราก็ให้มันเป็นแบบน้ำจิ้มไปก่อนพอได้หอมปากหอมคอว่าซ่านพี่น้องเดี๋ยวน้องหลากะสิเดินทางไปต่อเลยเนาะยานมันสิฮอดค่ำเนาะเพื่อสิฮอดอัตตปือพี่น้องตอนนี้ก็กำลังครึ่งทางนะ กำลังสิฮอดอ่าเมือง อิหยังเกาะกำลังสิฮอดแขวงเซกองนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็สิพาทุกคนเดินทางต่อเลยเนาะไปกันเลย อ่ะกันนอกวันนี้ <laughs> ไปกันได้จ้า ตอนนี้เราก็ฮอดที่ตัวเมืองของท่าแตงแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละอากาศก็โคตรเย็นโอ้โห น่าจะบ่แม่นฮอดปีใหม่มั้งน่าจะฮอดค่ะ อากาศก็หนาวหลายเย็นเย็นตอนนี้เนาะ เย็นมากเลยทุกคน มื้อนี้น้องหลาย่านแต่ว่าฝนสิตกนะทุกคน หากายเมืองท่าแตงแล้วก็สิเข้าสู่แขวงเซกองเด้อสิเข้าสู่แขวงเซกองเนาะ กายแขวงเซกองก็จะเป็นแขวงอัตตปือพี่น้องยังไกลเติบเด้อ เขามา มาลุ้นนำกันเลยว่ามื้อนี้น้องหลาสิเดินทางจากโมงนะทุกคนเพราะว่าเดินทางเช้าออกแต่เจ็ดโมงเด้อ ออกแต่บ้านเจ็ดโมงเด้อ เขาก็มาถึงแขวงอัตตปือ เมือง ไปเพราะว่า เพราะว่าเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะ มีเมื่อเด้อ เป็นแถว เมืองท่าแตงนะเมืองท่าแตง ก็แตกต่างกันเด้อเดียวกันกับแถว น้องว่าที่แวะตลาดนิดนึง คนเบิ่งป่านี่เนาะ เฮาขี่รถมาแต่ปากเซยังบ่ทันฮอดอัตตปือกะร้อยปลายกว่าหลักแหละเนาะยังอีก ร้อย ปลายร้อยหลักประมาณจังสิฮอดอัตตปือนะทุกคนยังอีกเนาะ นี่แหละ <laughs> ป้ายทุกคนก็สิฮอดอัตตปือนี่แหละป้ายอัตตปือพี่น้อง <laughs> แต่ตอนนี้เฮาก็สิพักผ่อนกินข้าวแล้วทุกคนเพราะว่าเฮาขี่รถอ่า อ่าเริ่มแต่เจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงเช้าตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักโมงแล้วแต่ว่าเฮาขี่รถมานี่ร้อยปลายกว่าหลักเลยเนาะยังอีกร้อยหลักจังสิฮอดอัตตปือพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันผ่านฮอดแขวงเซกองเทื่อเนาะอันนี้ก็กำลังฮอดอ่ากายท่าแตงหน่อยนึงเดี๋ยวเข้าสู่แขวงเซกองแล้วก็จังสิไปฮอดอัตตปืออีกรอบทุกคนตอนนี้ก็หิวข้าวหิวน้ำเนาะน้องหลาก็เลยซื้อปิ้งไก่เนาะกับข้าวเหนียวเออบ่แม่นปิ้งไก่นะปงเด้ออันนี้เป็นปิ้งไก่ท่าแตงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปกินข้าวกันเลยเนาะโอ้เดินทางมากะโคตรเมื่อยแล้วทุกคนเอ้ยเบิ่งที่ป้ายเลยเนาะ <laughs> ว่าเมื่อยส่ำใดทุกคนเดี๋ยวเราสิหาหมองกินข้าวกันเด้อไปทุกคน ไปหาหมองกินข้าวกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็น้องหลาก็แวะพักแคมทางเนาะทุกคนเนาะแวะกินข้าวกินน้ำกันทุกคนเพราะว่าเดินทางมาแต่เช้าตอนนี้ก็หิวแล้วเนาะเพราะว่าที่น้องลาแวะกินข้าวแคมทางก็เพราะว่าบ่อยากแวะห้านนะทุกคนเพราะว่าคือฮู้กันแหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ่าโควิดอีหยังแน่ทุกคนก็เลยบ่อยากอ่าแวะห้านเนาะบ่อยากแวะคนมันหลายนะทุกคนก็เลยซื้อปิ้งไก่กับข้าวมาเนาะว่าสิมากินข้าวอยู่เถียงนาเขาเจ้านี่แหละขอกินข้าวอยู่เถียงนาเดี๋ยวแป๊บนึงกินน้ำก่อน ก็เลยมานั่งกินข้าวอยู่แคมทางเนี่ยเถียงนาแคมทางทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ยกว่าสิเมื่อฮอดบ้านก็บ่ธรรมดานะทุกคนโอ้โหคนก็กำลังเดินทางอันนี้ซื้อข้าวเหนียวมาฮ้อนๆพี่น้องห้าพันกีบเนาะโอ้โหข้าวแบบออกจากเพลงนะ <laughs> ปิ้งไก่ไม้สิบพันเบิ่งเอาทุกคนปิ้งละสิบพันเด้อนี่อืมปิ้งไก่ของเขาก็มีแจ่วพร้อมทุกคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวแบบธรรมศาสตร์มากโอ้โหเดี๋ยวปิ้งไก่เขาตกลงหลุม <laughs> เดี๋ยวบ่ได้กินอันนี้ก็เป็นแจ่วเนาะจักแจ่วอีหยังเดี๋ยวน้องละสิขายเบิ่งจังสิฮู้เนาะทุกคน ว่าแม่ค้าเพิ่นตำแจ่วอีหยังโอ้น่าจะเป็นปลาแดกกับผักอีคูเด้อเนาะทุกคนมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเหนียวจ้ำปิ้งไก่แจ่วปลาแดกฮ้อนๆว่าซั่นน้องละสิให้เจ้าถิ่นเจ้าทานก่อนเนาะเพราะว่าเราได้แวะเรือนซานเพิ่นเพิ่นกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อมาบัดนี้ที่น้องละแหละบัดนี้ <laughs> หิวข้าวแฮงนะทุกคนเลยมากินข้าวแต่เช้าเนาะเลยพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินปิ้งไก่นี่แหละถ้าแบบว่าช่วงบ่มีโควิดอีหยังน้องละเมื่อบ้านก็ส่วนหลายจะกินไว้กินข้าวเปียกเนาะโอ้โหมีปีกพร้อมพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากมีทั้งปีกนำพี่น้องพี่น้องเอ๋ยเหมือนเดิมเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้าขอแรมเบิ่งดู อื้อหือ กินข้าวกินน้ำแล้วกะ สิเดินทางต่อพี่น้อง ไป เข้าสู่แขวงเซกองอีกจังสิฮอดอัตตปือเนาะ กว่าสิฮอดบ้าน นี่เนาะแขวงเซกองก็จะเห็นแบบนี้ทุกคนถ่ายบ่ทันเมื่อกี้ <laughs> นี่เนาะ สิประมาณนี้มันเป็นเสาหลักของแขวงเซกองเด้อ บรรยากาศของแขวงเซกองพี่น้อง ตัวเมือง แขวงเซกองเด้ออันนี้พี่น้องจ้ะ น้องหลาถ่ายบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศกันเลยที่ตัวเมืองแขวงเซกองเฮาพี่น้อง แขวงลาวใต้เฮาเด้ออันนี้ก็ได้เป็นแขวงลาวใต้คือเก่าเนาะแต่ว่าแขวงเซกองยังบ่ทันฮอดไทยสุดก็เป็นแขวงอัตตปือก็เป็นแขวงไทยสุดเลยเด้อ นี่ก็จะไปใส่บ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเส้นทางขี่รถไปซื่อเลยก็สิฮอดอ่าแขวงอัตตปือเด้อทุกคนเซเด้อบ่แม่นแม่น้ำคองเด้ออันนี้เป็นแม่น้ำเซนะทุกคน เพราะว่าที่แขวงอัตตปือเฮาบ่มีน้ำคองเนาะจะมีแต่น้ำเซเด้อ แม่น้ำก็สิประมาณนี้แหละกว้างใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าบ่เท่าน้ำ น้ำคลองนะอันนี้ก็คือว่าน้ำเซนั่นเองทุกคน สิขี่ เรือไปสิข้ามบักไปนะเด้ เขาท่าอยู่ลุ่มแหละ <laughs> ป้าจะกินหน่อไม้เด้ ไม้ก็ใบยะนางเลย ทักทงทันใดแล้วเขาขายค่ะ คันพอกันที่ ที่ลุ่มค่ะน้องหลาที่ถามอยู่ว่าเขาขายจังใดทุกคนแต่อันนี้เขาก็ <laughs> ขี่รถเนาะมันก็จอดยากแน่ทุกคนก็เลยบ่ได้ถามหาหน่อไม้เนาะ ทางลุ่มเลยติมันจังได โอ้โหทุกคน สภาพตอนนี้เนาะน้องหลาก็รู้สึกแบบเอ้ย <laughs> โอ้โห ก็เฮาสิลงได้อึบอึบ แม่น้ำนะ เบรก โอ้ย นั่งลงทุกคน กำลังสิข้ามเรือไปฟังพุ่นเด้อ สิเมื่อบ้าน <laughs> ใกล้ฮอดบ้านแล้ว น้ำพุน รถใหญ่ก็ข้ามได้เนาะ ใกล้ฮอดฝั่งแล้วใกล้ฮอดฝั่งแล้ว ฮอดฝั่งแล้วจ้า เรียบร้อย <laughs> โอ้ยฮอดบ้านสักทีพี่น้องฮอดเมืองซานไซบ้านน้องล่าเลยเด้ออันนี้ก็อยู่แถวขัวเนาะขัวน้ำป่าพี่น้อง เฮ้ยฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าดีใจแฮงว่าซั่นขี่รถมาตั้งไกลพี่น้องกว่าสิมาฮอดเนาะ ทางนี้ก็เป็นลูกศรไฟเด้อจ้ะมาฮอดซานไซแล้วต้องเห็นลูกศรไฟเด้อ <laughs> สิพาพี่น้องขี่รถเลาะตลาดเลยจ้ะ จ้าตลาดเมืองซานไซเด้อโอ้บ้านคอยพัฒนาหลายเติบพี่น้อง เอา สวยงามเลย ว้าว รู้สึกว่าบ้านเจ้าของพัฒนาขนาดแต่ทุกคนโดนๆเทื่อได้มาบ้านนะ ปีละครั้งทุกคนเบิ่งเอาทุกคนจ้ะ มีฮอดเสาหลักไฟฟ้าแถมทางว่าซั่นแบบว่ามันเป็นไฟหลักไฟหั้นนะ อีกจักหน่อยก็ฮอดเรือนของน้องลาแล้วเด้ออันนี้เราก็ขี่รถมาฮอด เส้นทางเมือฮอดเมือเรือนน้องลาพี่น้องโอ้ยจะมีภูนำ เส้นทางเมือเรือนของเราเอง ตึมตึม ใกล้สิฮอดแล้ว สิมีไผอยู่เรือนบ่น้อบัดนี้ โอ้ ฮอดแล้วโอ้ยเด็กๆ โอเค ทุกคนตอนนี้น้องหล่าก็มาที่หอดบ้านหอดเมืองแล้วก็หอดเทือนเจ้าของแล้วเนาะตอนนี้เด็กน้อยก็ไปลิ้นเลยนะทุกคนเอ้ยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปกับเด็กน้อยเนาะเอาเป็นกันว่าเอามื้อหน้าเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ มาฮอดเทือนฮอดซ่านแล้วเนาะยังเหลือแต่อีแม่อยู่ในเฮือนเนาะเพิ่นนอนเพิ่นบ่ค่อยสบายปานใดนะทุกคนแล้วก็เด็กน้อยพุ่นมันเป็นลิ้นอยู่พุ่นมันได้ชุดโกโกวาแล้วก็แล่นลิ้นอย่างใหญ่เลยทุกคนเดียวมื้อหน้าน้องหละสิเฮ็ดคลิปพร้อมครอบครัวเด้อมื้อนี้น้องหละก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหละและก็อย่าลืม กดกระดิ่งพร้อมเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องหละมื้อนี้น้องหละก็สิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย